สวัสดีลพบุรีกันด้วยด้วยกันนะครับ นั่งคนเดียวเดินคนเดียวยืนคนเดียวไม่มีใคร จะไปไหนจะใกล้ไกลฉันก็ไปแค่ลำพังฉันคนเดียวไม่มีใครเคียงข้างความอ้างว้างนั้นมันเริ่มก่อกิน หัวใจ นอนคนเดียวยืนคนเดียววิ่งคนเดียวไม่มีเธอ อยากจะเจอมองหน้าเธอได้แต่เผลอแค่ลำพังฉันต้องกลายเป็นเหมือนกับคนบ้าอาจทำได้ก่อยซบให้แอบอิง หัวใจ เพราะว่ามันทำให้ฉันรู้ว่าคิดถึงใคร หมดดวงใจของฉันก็มีแค่เพียงเธอเพราะว่ายิ่งไกลยิ่งเข้าใจว่าฉันรักเธอมากเท่าไรหมดในใจฉันมีเธอคนเดียวในหัวใจมีเธอคนเดียวอยู่ในใจ มีแต่เธอมีแต่เธอในหัวใจฉันมีแต่เธอเธอคนเดียวเธอคนเดียวเสมอไปฉันรักเธอจนหมดดวงใจเอามีดกรีดลงตรงไหนที่ห้องหัวใจของฉันมีแค่เธอ ฉันมีเธอคนเดียวในหัวใจ ตอนมีเธอฉันหัวเราะฉันได้ยินเสียงหัวใจ มันเต้นรัวฉันไม่กลัวไม่ว่าเจอเรื่องอะไรฉันเพิ่งรู้เพราะมีเธอเคียงข้างการเดินทางของฉันจึงอบอุ่น หัวใจ เพราะว่ามันทำให้ฉันรู้ว่าคิดถึงใคร หมดดวงใจของฉันก็มีแค่เพียงเธอเพราะว่ายิ่งไกลยิ่งเข้าใจว่าฉันรักเธอมากเท่าไรหมดในใจฉันมีเธอคนเดียวในหัวใจมีเธอคนเดียวอยู่ในใจ มีแต่เธอมีแต่เธอในหัวใจฉันมีแต่เธอเธอคนเดียวเธอคนเดียวเสมอไปฉันรักเธอจนหมดดวงใจเอามีดกรีดลงตรงไหนที่ห้องหัวใจของฉันมีแค่เธอ ฉันมีเธอคนเดียวในหัวใจ สวัสดีพี่น้องชาวลพบุรีอีกหนึ่งค่ำคืนด้วยแล้วกันนะครับถูกต้องครับ พิเศษกับคนที่มีความรักทุกคนที่มาเที่ยวงานกระท้อนกันด้วย ขอบคุณวัยรุ่นด้วยที่ช่วยกันร้องนะ รักของฉันที่มีมันล้นใจ มากเกินภาษาที่ใคร ไปอธิบายอยากที่จะรู้ว่าใจของเธอและของฉันตรงกันบ้างไหมนะคนดี ช่วยกันอ่ะ มีเธอคนเดียวอยู่ในใจ มีแต่เธอ มีแต่เธอในหัวใจ ฉันมีแต่เธอ เธอคนเดียว เธอคนเดียวเสมอไป ฉันรักเธอจนหมดดวงใจ เอามีดกรีดลงตรงไหนสี่ห้องหัวใจของฉันมีแค่เธอ มีเธอคนเดียวอยู่ในใจ มีแต่เธอ มีแต่เธอในหัวใจ ฉันมีแต่เธอ เธอคนเดียว เธอคนเดียวเสมอไป ฉันรักเธอจนหมดดวงใจ เอามีดกรีดลงตรงไหนสี่ห้องหัวใจของฉันมีแค่เธอ สวัสดีครับ สวัสดีด้วยแล้วกันนะฮะ สวัสดีหนุ่มหล่อสาวสวยด้วยแล้วกันนะครับผมนะขอบคุณด้วยนะขอบคุณพี่สาวด้านหน้าครับ
ถูกต้อง สวัสดีครับ ใช่
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือด้วยแล้วกันนะฮะ
ขอบคุณสวัสดีด้วยนะฮะ สวัสดีวันนี้อีกหนึ่งวันนะครับ
พี่พี่ชายของเราจาก
ใช่
อ่างทองด้วยนะครับผม
ถูกต้อง
อ่าวันนี้เจอกันแต่ตอนเย็นเอาน้ำมาให้แต่ตอนเย็นแล้วนะครับ
โอ้โห ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับผมนะ
มาเจอทีไรก็ชุ่มฉ่ำชื่นใจทุกที
แหมจริงเลยคุณบำเลอ
<laughs> แล้วก็สวัสดีสาวๆด้านหน้าด้วย
นะตรงไหน
สาวด้านหน้านี่เลย เมื่อวานก็เจอกัน
นี่ เมื่อวานก็มา
เมื่อวานก็มา
นะผมวันนี้ก็มาอีกแล้วจะเจอกับเราวงแมงมุมนะครับผม
อ่า นะฮะ
แล้วก็ต้อนรับสำหรับพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยนะฮะสำหรับคุณพี่สามท่านท่านนี้ด้วยนะครับสำหรับต้อนรับด้วยแล้วกันนะ
ครับ ต้อนรับด้วยนะฮะ
อ่าวันนี้ก็ฟรีคอนเสิร์ตนะครับเช่นเดิม
ฟรีคอนเสิร์ตใช่
วันนี้จะเจอกับพวกเราวงแมงมุมนะครับพี่น้องครับ
วันนี้บอกว่าเจอกับพวกเราอย่างเดียวเลยวันนี้
เต็มรูปแบบเลยวันนี้สนุกสนานแน่นอนช่วงแรกตรงนี้สบายๆกันไปก่อนในงานวันนี้
เต็มเต็ม อ่าใช่
บรรยากาศดีๆฝนไม่ตกด้วยนะฮะวันนี้
โอ้โห ดีจังเลยวันนี้
โอ้โหวันนี้บรรยากาศดีมากแล้วก็ต้อนรับสำหรับคุณพ่อคุณแม่ทางด้านนี้ด้วยนะครับผม
สวัสดีร้านค้าด้วยนะฮะอ่า
สวัสดีคุณแม่ด้วยนะฮะแน่ คุณแม่มานั่งดูนี้คุณแม่อยากฟังเพลงอะไรหรือเปล่าครับคุณแม่ขอได้นะฮะ
ขอเพลงได้นะคุณแม่นะ
ขอเพลงได้นะอะไรนะแม่
เพลงแมงมุม
เพลงแมงมุมแมงมุมลายตัวนั้น
นั่นนั่นนั่นใช่ไหมใช่ไหม
โอ้โห
ใช่ไหมเลยคนแรกนะ
ใช่เพลงนี้ป่ะแม่
ใช่ไหม
ใช่ด้วยแม่บอกใช่เลย
ใช่ อ๋อเอ้ยลองร้องอีกเพลงดิ
อะไรนะ
เผื่อจะใช่
แมงมุมขยุ่มราคา
อันนี้ใช่ไหมใช่อ่า
ใช่ผม แม่นะไม่เอาเพลงอื่นเลยฮะ
ดูแล้วใช่ทุกเพลงอะ
สวัสดีไลฟ์สดด้วยครับจากพี่ชัยลพบุรีของเรานะครับผม
สวัสดีครับขอบคุณครับนะฮะ
อ่าสวัสดีด้วยนะครับ
อ่า
สวัสดีไปยังร้านค้าทุกร้านด้วยฮะอยู่ด้วยกันมาทั้งหมดสิบเอ็ดคืนแล้วเอ้ยสิบ
ถูกต้อง
สิบคืนแล้ว
สิบคืนพรุ่งนี้สิบเอ็ดพรุ่งนี้
ถูกต้องครับ
อ่า
สิบคืนแล้วนะครับผมขอบคุณไปยังร้านค้าทุกร้านด้วยนะครับสามารถสัสรีอินเตอร์กรุ๊ปครับ
นี่ครับ ก็จัดให้กับพี่น้องทุกท่านเลย
ถูกต้องถูกต้องอ่าวันนี้พูดคุยกันนิดนึงแล้วกันนะวันนี้นะเราจะได้แบบทำความรู้จักกันนิดนึงนะครับ
นี่ ถูกต้อง ถูกต้องเมื่อวานมาก็ไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่
ใช่เมื่อวานมาไม่ค่อยได้คุยเล่นอย่างเดียวเลยเมื่อวานนี้
ล่ะ
เวลาน้อยมีเวลาน้อยด้วยเมื่อวานนี้
จริงเนี่ย
น้องปิ่มชุติมา
เมื่อวานก็เจอเจอไปกับปิ่มชุติมาไม่รู้ว่าใครมาดูบ้างนะเมื่อวานนะ
ถูกต้อง ครับผมว่าไงครับพี่พศมีอะไรบ้างครับพี่อ๋อไม่มี เห็นเดินมาพี่พศเอ้ยเอาไงวะเอ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่พรุ่งนี้
นี่กับงาน
พรุ่งนี้ครับจะเจอกับน้องพลอยพุ่มพวง
นั่น
นี่ศิลปินของเราแล้วก็น้องอายนะครับพรุ่งนี้จะเจอแน่นอนสองท่านนะฮะพรุ่งนี้
ไอ มา featuring กันนะ
ใช่มั้งใช่สิเออเขาต้องมาร้องเพลงอยู่แล้วล่ะ
เอาร้องคู่กันมาแล้ว
รบกวนพี่น้องลพบุรีมากันแต่หัวค่ำนิดนึงนะฮะ
เอาทำไมครับ
มาไวนิดหนึ่งพรุ่งนี้กิจกรรมมากมายแล้วก็ศิลปินของเรากันด้วย
ถูกต้องพวกเราก็มาด้วยใช่ไหมพวกเนี้ย
พรุ่งนี้ก็จะเจอกับเราวงแมงมุมอีกหนึ่งคืนนะครับผม
ใช่
แล้วก็ค่ำคืนสุดท้ายปิดความมันกันด้วยกับวงดนตรี ชาโดสุดมัน
Tencent Variety
ซี โอ เบิร์ดเทนเซนนะครับจะเจอแน่นอนกับ
เบิร์ดเน่ครับผม
Tencent Variety นะครับผมในงานดีๆแบบนี้กันด้วย
ใช่แล้ว อ่า
ยังไงก็อย่าลืมนะเดี๋ยวจะประชาสัมพันธ์งานของเรากันต่อเนื่องกันไปเดือนหน้านะครับ
เดือนหน้าอย่าลืม
แข่งเรือแข่งเรือบ้านหมี่เรียนเชิญพี่น้องชาวลพบุรีไปเที่ยวกันเยอะๆนะที่โน่น่
ใช
ศิลปินดีๆทุกค่ำคืนเลยนะครับพี่น้องครับ
สุดยอดอยู่แล้ว
ในช่วงแรกตรงนี้กับพวกเราเดี๋ยวขออนุญาตทักทายบทเพลงช้าๆกันสักหนึ่งช่วงแล้วเดี๋ยวมาโยกย้ายโยกย้ายวันนี้เรามีแบบว่าน้องๆของเรามาโยกย้ายให้ทุกท่านได้ดูด้วย
อ่า เอาแบบว่าสบายตานิดนึงนะวันนี้นะเออ
สร้างสร้างสีสันวันนี้จะเจอแน่นอนกับเอิร์ธ TikTok
นี่ เออเออแมงมุมเออแมงมุม
เอิร์ธเอิร์ธแมงมุมแล้วก็ แล้วก็เตยแมงมุมนะครับวันนี้
อ่ะสำหรับใครรู้จักกันเป็นอย่างดีนะฮะ
สองสาวที่ใครเล่น TikTok นะ
อ่าใครรู้จักกันเป็นอย่างดี
จะรู้จักสองสาวนี้แน่นอนในนามวงแมงมุมเอิร์ธแมงมุมกับเตยแมงมุมนะฮะ
ตอนนี้เขามีเพลงเป็นของตัวเองแล้ว
มีแล้ว
เมียพี่มีชู้
โอ้โหใครฟังวะ
<laughs> ตีนพลพานทองไง
วันนี้มาวันนี้มาด้วยนะฮะ
อ่า
สองสาวของเราเลยครับผม
ครับผม
ฝากพี่น้องชาวลพบุรีกันด้วยนะกันนะ
เดี๋ยววันนี้มาโยกย้ายกัน
อ่ะ
ช่วงแรกหยิบเพลงช้าๆมาฝากไว้ก่อนแล้วกันนะครับ
เห็นบรรดาคุณพ่อคุณแม่นั่งอยู่ตรงนี้แล้ว
อ้าวทำไม
ผมจะเล่นเพลงเก่าๆให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้ฟังนิดหนึ่งนะฮะ
เอาวัยรุ่นถ้าร้องได้ช่วยกันด้วยนะ
วัยรุ่น เก้าสิบ ร้องได้ช่วยกันนะ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้ครับตลาดนัดกล้วยกล้วยลพบุรีเราจะมีศิลปินท่านนี้มาเรียนเชิญพี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับผม
ครับ
เรียนเชิญครับโปร่งประถมพรหม ช้าๆกันไปก่อนสบายๆกันไปก่อนนะครับ
คำที่เธอบอก คำที่เธอหลอก แยกไม่ออกจะเชื่อคำไหน ใครก็เตือนอยู่ ว่าดูเธอให้แน่ใจ หูตามันลายแทบไม่รู้ตัว เธอใช้เพียงคำพูดไม่กี่คำ ถ้าเธอทำให้คนใจง่ายต้องตายใจ ลงรักเธอแล้วทำไงได้ ฉันดูแต่ใจมันไม่ยอมห่าง ลงรักเธอแล้วคงต้องยอมเธอทุกอย่าง ลองดูอีกที เจ็บนี้ไม่ถึงตาย แม้จะเคยเจ็บ แม้จะเคยผ่าน ใช่จะอ่านเธอได้เข้าใจ เธอยังยืนยัน ยังมองเธอได้แย่ร้ายเธอไม่ใช่ใครที่น่าหวั่นกลัว แต่เธอใช้เพียงคำพูดไม่กี่คำ ถ้าเธอทำให้คนใจง่ายต้องตายใจ ลงรักเธอแล้วทำไงได้ ฉันดูแต่ใจมันไม่ยอมห่าง ลงรักเธอแล้วคงต้องยอมเธอทุกอย่าง ลองดูอีกที เจ็บนี้ไม่ถึงตาย พี่ก้อยแมงมุมครับสวัสดี พิเศษกับวัยรุ่น เก้าสิบ ทุกคนที่อยู่ที่นี่กันด้วยนะครับ จำได้ช่วยกันได้นะครับพี่น้องลพบุรีที่รักทุกคน เธอใช้เพียงคำพูดไม่กี่คำ เธอทำให้คนใจง่ายต้องตายใจ ลงรักเธอแล้วทำไง ได้ จะทนดูแต่ใจ มันไม่ยอมห่าง ลงรักเธอแล้วคงต้องยอมเธอทุกอย่าง ลองดูอีกที เจ็บนี้ไม่ถึงตาย ขอบคุณครับขอบคุณด้วยนะฮะ
โอ้โห
นี่โอ้ยขอบคุณด้วยนะฮะยี่สิบหกกรกฎาคมนะครับผม
นี่ขอบคุณครับ
จะเจอแน่นอนนะครับป้ายของเรานะฮะ
มาแล้ว
งานคอนเสิร์ตดีๆแบบนี้นะครับราคา Walk in สามร้อยเก้าสิบบาทจะเจอกับพี่แหลมสมพลลบนูนแล้วก็พี่โป่งหินเหล็กไฟนะครับที่เพลงที่จบไปเมื่อกี้นี้ใครที่เป็น
ครับ ถูกต้อง
เอฟ ซี ของสามท่านนี้สามวงนี้นะครับ
เอาไปเจอกันได้
ไปเจอกันได้แน่นอนนะฮะพี่โป่งหินเหล็กไฟเต็มวงนะครับพี่ป๊อปมาด้วยนะวันนั้น
ถูกต้องฮะ จริงป่ะ
จริงฮะ
เฮ้ย
มีพี่โป่งพี่ป๊อปพี่เปิ้ลพี่เปาพี่ปุ๋ย
ใครใครวะทำไมทำไมมีแต่ปอปลางั้นเลย
อ้าวเขาวงพี่โป่งไง
อ๋อปอตระกูลปอ
อ่าได้ได้ขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะนี่บรรยากาศคุณพ่อพี่ด้านหน้าบอกว่าฟังเพลงนี้แล้วแหมถ้ามีเบียร์จิบนี่ได้ได้ที่เลยนะพี่นะเพลงนะ
เออ ครับ โอ้โหผมก็อยากกินเหมือนกัน
แต่ตอนนี้เราต้องกินน้ำกระท้อนไปก่อน
อ่าถูกต้องครับเพราะงานกระท้อนนะ
ถูกต้องถูกต้อง
เออเมาเหมือนกัน
มาเหมือนกันสามารถสัสดีอินเตอร์กรุ๊ปนะครับพี่น้องครับจัดงานดีๆให้กับพี่น้องทุกท่านยังไงก็ฝากพี่พี่น้องชาวลพบุรีนะครับทุกท่านด้วยแล้วกันนะ
ใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวช้าๆอีกสักเพลงสองเพลงนะครับเดี๋ยวก็มาเปลี่ยนบรรยากาศแล้วก็ความสวยงามด้านหน้าเวทีกันนะครับผม
ถูกต้องอยู่ต่อ อยู่กันต่อพี่ก๊อต
หยิบเพลงนี้มาฝากทุกท่านนะไหนๆเล่นเพลงเก่าแล้วขออนุญาตเล่นเพลงเก่าอีกนิดนึงแล้วกันนะครับเชิญครับ
ฉันรู้แล้วว่าเป็นยังไม่จะพบใครที่ดีกว่าไม่ใช่ฉันที่เธอมองหาแต่เป็นเขาทั้งใจฉันก็พร้อมที่จะยอมแพ้แค่อย่าซ้ำเติมให้มากมายรู้ว่าเขาฉันให้ความหมายก็ดีแล้วแต่ฉันมาพูดถึงแล้วทำไมอย่าบอกว่าเธอรักคนอื่นเลยอย่าบอกว่าเธอเขาดีมากเท่าไรได้โปรดอย่ามาย้ำว่าเธอมีใจกลัวมันจะร้องไห้ออกมาขอได้ไหมไม่เอาคำนั้นเก็บเอาไว้เลยเพื่อคนอื่นฉั ไม่ขอฟังไม่ทนฝืนไม่อยากรู้ ไม่อยากเห็นอยากรู้เธอทั้งใจ อย่าบอกว่าเธอรักคนอื่นเลย อย่าบอกว่าเธอเห็นเขาดีมาเท่าไร ได้โปรดอย่ามาย้ำว่าเธอมีใจ กลัวมันจะร้องไห้ออกมา แต่ฉันมาพูดถึงแล้วทำไม อย่าบอกว่าเธอรักคนอื่นเลย อย่าบอกว่าเธอเห็นเขาดีมาเท่าไร ได้โปรดอย่ามาย้ำว่าเธอมีใจ กลัวมันจะร้องไห้ออกมา อย่าบอกว่าเธอรักคนอื่นเลย อย่าบอกว่าเธอเห็นเขาดีมาเท่าไร ได้โปรดอย่ามาย้ำว่าเธอมีใจ กลัวมันจะร้องไห้ออกมา
ขอบคุณด้วยครับขอบคุณเสียงปรบมือด้วยกันนะครับ